มันอยู่ไหนกันวะ
Delta is being attacked. Recon is in the air.
นี่ ยิงอัด ตายอีกหนึ่ง ดักรออย่างนี้เลยครับผม
Tôi sẽ gặp lại anh ở thế giới bên kia.
มันต้องมีตัวมา ผมรู้สึกได้นั่นใครอะเพื่อนเราโอ้โหเกือบแล้ว นี่ ระยะเผาขน ยิง headshot นะครับในสกอร์นะครับผมมันค่อนข้างที่จะขึ้นช้าหน่อยไม่ก็ แตก <laughs> เดี๋ยวมันต้องมีตัวรู้ว่าผมดักอยู่ตรงนี้สักพักมันก็จะ หาวิธีทาง กำจัดผมแน่นอนอาจจะปาระเบิดมาไม่ก็ยิง RPG รวมถึงอ้อม เป็นไปได้ยังไงกัน โอกาสยิงไปตรงๆแล้ว โอเคตายครับ หนึ่งนัดเข้าหัวคมๆดังแก๊กเลย พร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย อ้าวฮอหายไปไหน โอเคขี่เฮลิคอปเตอร์ครับผม เช็คระบบอะไรเรียบร้อย โอ้เลยเจ้เรากำลังบินกันแล้ว เอาเลยครับเราก็พบกับ Rising Storm 2 Vietnam นะฮะไหนๆเราก็มีโอกาสที่จะได้เป็น pilot นะครับ ไม่ควรพลาด แต่เวลาในเกมตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง2นาทีนะไม่รู้ว่าเราจะสามารถ บินไปสู่สมรภูมิรบได้หรือเปล่า คือตอนแรกเนี่ยกะจะมาเป็นทหารราบนะครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ย pilot ว่างแบบก็จัดหน่อย นานๆทีจะเจอห้องที่มีฮอนะครับเดี๋ยวเกมนี้จบ ก็มาเป็นทหารราบเหมือนเดิมแค่นั้นเองครับผมไม่มีอะไรมาก โอเคฮอก็ค่อนข้างขับ ยากอยู่นะ แล้วก็ไม่ใช่ปัญหานะครับมีพื้นฐานมาจาก Battlefield 2 ผมบอกเลยว่าเล่นเซียนมาก Battlefield นี่ ไม่ ยิงไปก่อน ส่วนพวก Vietnam เหนือเนี่ยเขาก็ ไม่ปรากฏตัวง่ายๆหรอกครับ โดนยิงโดนยิง <laughs> โดนยิงทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ใบพัดแม่อย่างกับ War Thunder บินกลับไปใหม่20 วิ เกมมันจะ over Over แล้ว
Victory!
Victory ในด่านนี้ไม่มีให้เล่น pilot นะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาส ที่ ได้ขับฮอเกือบๆ 2 นาทีไป
Fire support inbound. Take cover.
ตอนนี้เราเป็นฝั่งบุกเข้าตีนะครับ เรากำลังบุกยึดชาลี ไปกันเลยครับผมเดี๋ยวปรับเป็น semi-auto ก่อนนะครับ ยิงแบบ burst มันเปลืองกระสุน วู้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  มันอยู่ในป่านะครับ นี่ไง ทหาร Vietnam นี่ครับ1 คิว สุดยอด ต้องระวังนะครับผม พวกนี้มันแอบอยู่ในพุ่มไม้ อุ้ยโอ้ RPG ยิงอัด น่าจะอยู่ใน ป้อม
Recon is in the air.
โอ้โห เห็นไหมครับ <laughs> แงะหน้าปุ๊บ ตายเลย เมื่อกี้มุมเขาดีกว่าเขาเล็งปืนก่อนผม เพื่อนเราเนี่ยว่าเฮ้ย นั่น ลูกสุนหมด reload
Take cover.
เรายิงได้นะครับ headshot score เนี่ยจะขึ้นอยู่ทางขวาบนนะฮะ นู่น M16 ยิงค่อนข้างนิ่งครับ เฮ้ยระเบิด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 เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ระเบิดเลยนะ reload ก่อน แต่ข้อเสีย M16 เนี่ยมันมีแค่20 นัด มันยังเป็นแม็กสมัยก่อนนะครับผม สมัยนี้ก็อัปเกรดมาเป็น30 นัด ไปไหนไปไหน <laughs> วิ่งอย่างไวเลยเมื่อกี้เนี้ย นั่น อยู่บริเวณนู้นนะครับ นู่นพวกชาลีมันอยู่ตรงนู้น อเมริกันเขาจะเรียกว่าเป็นชาลีนะอ้าวยิงติดบ้านปะโถ reload ก่อน นะ เรารับบาดเจ็บนิดหน่อยครับตรงแขน และขาด้วย
We are taking Charlie. Recon is in the air.
ล่วง มันอยู่ตรงนี้กันเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวต้องคว้างน้อยหนา ระเบิดมา ระเบิด โว้โว้โว้ อะไรกันเนี่ยเพื่อนแตกเหรอ reload ก่อนครับวู้มันปา molotov ตรงไหนวะ ไม่เห็นเลย ศัตรูมองยากมากครับผมในเกมนี้
Napalm inbound. Take cover.
โอเคล่วงครับ
We are taking Charlie.
ตราย พวกมันอยู่ในนี้
Đã thấy một đường hầm ở đây.
ขว้างไว้หนาไปแล้ว หมอบก่อน ศัตรูมันเห็นตำแหน่งเราแล้วนะครับเราจะต้อง ออกมาข้างหลังตรงนี้ ผมบอกแล้วครับว่าประสบการณ์สงครามเวียดนามนี่มาเต็ม คานมาแบบโคตรเนียน
AC-47 inbound.
เพื่อนไม่เห็นด้วยเนี่ ย sniper นี่มันอยู่
Take cover.
<laughs> มันยืนหัวมันนั่งหัวโดอยู่ตรงนี้ ไอ้โดนระเบิด มันคิดที่จะอ้อมมา
Fire support inbound. Take cover.
มาตรงนี้ดีกว่าครับผมในพุ่มไม้นี้ เดี๋ยวมันต้องมีตัวอ้อมมา เห็นมีคนวิ่งมาสองคนละ อุ้ยอุ้ย เขายิงมาจากไหนวะ ก่อนเลยครับผม เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับเล่นแบบ multiplayer โอเคตาย วิ่งมาด้วยความแรงสูงนะครับพวกชาลี โอ้
AC-47 inbound.
sniper ครับ ผม
Take cover.
จริงๆเราสามารถดาบไปปืนทิ่มได้เลยนะ
Return to combat.
ระวังนะพวกนี้มันอาจจะ แอบอยู่ในพุ่มไม้ ก็ได้
Return to combat.
reload ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็น ใครวิ่งผ่าน
Return to combat.
นี่ไง เฮ้ยผมยิงปืนไม่ได้ โอ้พระเจ้าจอร์จ What What <laughs> ผมยิงปืนปืดปืด แล้วอีกฝั่งไม่แตกครับมัน
We are Charlie.
ผมคิดว่าน่าจะเป็นปิงนะปิงของผมนี่สูงกว่าใครในเพื่อนเลยนะ200กว่า Double kill
Tôi sẽ gặp lại anh.
มันคานเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ โอ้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  เสียงลูกเกี้ยงถอยก่อน โอ้มันมาอยู่ <laughs> มันระเบิดบนหลังคา โอ้ ตัวละครเราจะกลัวนะครับ หัวใจเต้นตรุบตรุบตรุบเวลามันโดนระเบิดหรือโดนยิงกดเนี่ย ปืนของเราจะยิงเป๋เลยนะฮะ
Napalm in.
นู่น นู่นน่ะ Vietnam นะ มันอยู่ในบังเกอร์นู่นนู่นมาไปแล้วไปแล้ว ไปไหนวะน่าจะอยู่หลังก้อนหิน อ้าวศพมันอยู่นี่ มันเกยอยู่บนโขดหิน
Tạm biệt người anh em.
นี่ในพุ่มไม้น่ะ
Charlie.
Tiến lên không ngừng.
Recon is in the air.
Cậu hy sinh anh dũng lắm.
คนนั้นกำลังวิ่งไหลลง
We are taking Charlie.
มาฮะ โอ้โห อาร์ตี้ลง
Tạm biệt.
We are taking Charlie.
นู่นพวกชาลีอยู่นี่นู่น โอเคล่วงครับ มันจะอยู่ในป่านะครับ ไอ้พวกนี้ต้องระวัง
Take cover.
เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะ เนี่ยจะรู้สึกว่าทางนี้เยอะนะครับ
Taking Charlie.
ทำเลเขาได้เปรียบกว่ามันเป็นเนินสูงเราต้องวิ่งไต่บนเขายาก โอ้เพื่อน warp เพื่อน warp น่าจะเป็นที่ ping นะครับ เรามาเล่นเซิร์ฟยุโรป
Napalm inbound. Take cover. Defeat.